สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลย ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีพลังงาน 10 เหรียญนะคะ The Hangman 5 ถ้วยนะคะ 5 ดาบ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ King of Swords นะคะ หรือราชาถือดาบเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่ามันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ มี passion นะคะกับการใช้ชีวิต มนว่ามันมีแง่มุมของความรู้สึกที่เป็นแบบ ในเรื่องราวของปัญหา ในเรื่องราวของอุปสรรคบางอย่างที่ในบางครั้งอะมนว่าเรารู้สึกว่าเรามีพลังงานของความเสียดาย เสียใจกับอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ มันเหมือนกับช่วงนี้ชาวธาตุไฟคุณอาจจะรู้สึกว่า มันน่าเสียดายกับโอกาสอะไรบางอย่าง แนวทางบางอย่างที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มันมีการเบรก การพัก มีการชะลอ มีการหยุดนิ่งนะคะ กับเรื่องบางเรื่องเนาะ มันเหมือนกับเราอาจจะผ่านการเบรกหรือว่าชะลอกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้ก่อนหน้านี้นะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ซึ่งมันมองว่ามันเป็นมุมมองที่เป้าหมายมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในบางสิ่งบางอย่าง เป็นการเติมเต็มนะคะในแง่มุมของความรู้สึก แล้วก็เป็นพลังงานที่มันแบบตอบโจทย์ในเรื่องราวของพลังงานที่มันแฮปปี้ที่มันดีต่อใจนะ มนว่าคุณมองหาพื้นที่ safe zone พื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองเนาะ มันมีการเบรกชะลอหยุดนิ่ง แล้วก็มันเหมือนกับเราอาจจะรู้สึกว่าเราน่าจะตัดสินใจทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ดีกว่านี้อะ มันเป็นพลังงานของ passion ความรู้สึก แล้วก็การที่จะตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆในลำดับต่อจากนี้ด้วยนะคะ ภาพรวมพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ มนมองว่าช่วงตรงนี้เป็นช่วงที่มันจะก่อเกิดความชัดเจนแล้วก็ passion บางอย่าง นะคะ มันมีเรื่องของการเติมเต็ม มีเรื่องของพลังงานความสุข พลังงาน happiness ที่จะเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มันมี passion บางอย่างด้วยนะคะ มีเรื่องของความเสียดาย ความเสียใจ แต่ว่าคิดว่า มันมีปัญหาอุปสรรคอะที่พร้อมไปใน step ที่เราจะใส่ passion ใส่ความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจ หรือว่าการไปต่อใน step ใด step หนึ่งเนาะ ความชัดเจนนะคะ passion ความรู้สึก หลายสิ่งหลายอย่างมันว่าบางอย่างมันเหมือนกับ เราในช่วงเวลานี้เรากำลังมีเป้าหมายและเรากำลังจะ เดินหน้าทำตามเป้าหมายนั้นด้วยเนาะ ทีนี้เราขอไปดูกันหน่อยว่าชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานคุณจะเป็นอย่างไรอีก มาดูสิ พลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีพลังงาน6ไม้เท้านะ The High Priestess ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ Judgment นะคะ แล้วก็มี Seven of Swords ขึ้นมา 7 ดาบเนาะ เป็นพลังงานในรูปแบบที่มนมองว่ามันมีแรงดึงดูดนะคะ มันมีการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทิศทางที่เป็น พลังงานความรู้สึกของ passion นะคะ เรื่องของอย่าง The High Priestess เนี่ยมนมองว่ามันเป็นแง่มุมของการที่คุณอาจจะเลือกทำตาม สัญชาตญาณหรือว่าทำตามความรู้สึก ของตัวคุณเองก็ได้ใน step ต่อจากเนี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องของ passion เรื่องของ การเริ่มต้นนะคะ แล้วก็การฟื้นฟูในเรื่องของความรู้สึกเนาะ การ healing พลังงานประมาณนี้ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมา เป็น7ดาบ มนก็มองว่ามันเหมือนกับนะช่วงเวลาตรงนี้มันมีจุดที่แบบ มีอะไรที่เรายังรู้สึกว่ามันมีความกักๆในความรู้สึก หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเจอกับ อะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาค่ะ ถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง หรือหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราคาดคิด ไม่ได้เป็นไปในแบบที่เราตั้งใจ ฉะนั้นแนวทางโอกาส พลังงานต่อจากเนี้ยมนว่ามันเหมือนกับเราก็ค่อนข้างที่จะ มีการระมัดระวังตัวเองนะคะ แล้วก็ มองถึง passion มองถึงการใส่ความพยายามเข้าไปในแบบ ในแง่มุมของความรู้สึกแล้วก็ ในแง่มุมของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มนว่ามันมีเรื่องของการที่จะพยายามทำเป้าหมาย ของตัวเราให้มัน success ให้มันสำเร็จ ในแบบที่ตั้งใจแล้วก็มันมี แรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ ดูคุณในช่วงเวลานี้ค่อนข้างมีเหตุผล เนาะในการที่จะคิด แล้วก็พิจารณานะคะกับสิ่งต่างๆนะที่เกิดขึ้น healing พลังงานฟื้นฟูเยียวยาความรู้สึกแล้วก็ ให้ passion ในโอกาสของการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้เลยมนว่ามันมีแนวทางในการที่จะได้มาใส่ความพยายามใส่เหตุและผล หรือมา healing ฟื้นฟูพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะได้มี แนวทางหรือโอกาสในการเริ่มต้นบางอย่างแหละที่จะปรากฏขึ้นเนาะ มนขอดูนิดนึงว่าในส่วนของเรื่องราวความรู้สึกนะคะของตัวคุณ เมื่อคุณได้ทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกคุณปลดล็อกพลังงานต่างๆแล้ว แล้วมี passion กับสิ่งที่คุณมุ่งหวังกับสิ่งที่คุณตั้งใจ เรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์ทางความรักที่คุณกำลังจะได้เจอ มันจะเป็นยังไงคะ มีพลังงาน The Devil นะคะ 9 เหรียญ 9 ถ้วยนะคะ มีพลังงาน 5 เหรียญ แล้วก็ 8 ไม้เท้า พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มนว่ามันเป็นอะไรที่คุณกำลังจะได้รับการสื่อสารนะคะ หรือว่าได้รับข้อความในสิ่งที่คุณรอคอย ได้รับการอัปเดตเรื่องราว การแชร์ข่าวสาร ข้อมูลต่างๆนะคะ มนว่าเร็วๆนี้ถ้าคุณรอคอยการได้รับ ข่าวคราวเกี่ยวกับอะไร มนว่าคุณจะได้รับ แล้วก็มีพลังงานที่เป็น พลังงานความสุขนะคะ 9 เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานแบบ happiness ที่เราแบบ independent นะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ เลือกในสิ่งที่เป็นการ treat ตัวเอง การดูแลตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ให้พลังงานความรัก ให้พลังงานความสุขกับตัวตนของเราเนาะ แล้วก็ มอง ความรัก มองโอกาสเนาะเป็นพลังงานที่ happy อะ คือมนมองว่าเหมือนกับช่วงเวลาต่อจากนี้ถ้ามันจะมีเรื่องราวที่ เข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์ความรู้สึก ของตัวคุณนะคะก็จะเป็นพลังงานของความรักความรู้สึกเป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของสิ่งที่ จะเข้ามาแล้วมันมีแรงดึงดูดนะคะคุณ treat ตัวเองได้ดีแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีแล้วเหมือนกับมีพลังงานความสุขที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาด้วย ที่มันเซอร์ไพรส์คือบางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่คุณรู้สึกขาดหายไปแล้วก็กำลังที่จะได้รับข่าวดีแล้วก็กำลังที่จะ ได้รับการสื่อสาร มาจากใครบางคนด้วย เราดูพลังงานแนวโน้มทิศทางของ พลังงานตรงนี้นะคะมนรู้สึกว่าคุณไม่ต้องรีบร้อนอะไรเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันก็จะปรากฏขึ้นนะ ภาพรวมพลังงานความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นนะคะใน step ต่อจากนี้ อัศวินถือถ้วยนะคะ มีพลังงาน The Lover นะคะ8ถ้วย 9ดาบนะคะแล้วก็เป็นพลังงาน4ถ้วยขึ้นมา โอกาสทางความรู้สึกนะคะพลังงานความรัก การที่เหมือนกับมันว่าคุณจะโฟกัสให้มันถูกจุดมากขึ้น สมมติว่ามันมีจุด เต็มไปหมดมากมายเลยแต่คุณไปโฟกัสผิดจุดมันเหมือนก่อนหน้านี้เรา เสียพลังงานไปกับอะไรอย่างนั้นนะคะช่วงเวลานี้มนอยากให้คุณหันกลับมาให้โอกาสตัวเองเพราะคุณกำลังจะได้เจอกับ โอกาสทางความรักที่กำลังจะเข้ามานะคะที่เรารู้สึกได้ว่ามันมี passion ทางความรู้สึกเกิดขึ้นด้วยมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้วก็เป็น พลังงานของการ support พลังใจ support ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันมีเรื่องของการเดินหันหลังกับบางปัญหาบางสถานการณ์นะคะ มนว่าพลังงาน9เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะมันน่าจะมีความคิดเยอะคิดมากความกังวลใจอะไรบางอย่างหรือมีความรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่างมัน ไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่เราคิด ไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่เราตัดสินใจนะคะ พลังงานการ support ใจ support ความรู้สึกที่จะเกิดขึ้น ใน step ต่อจากนี้นะคะมนว่าเหมือนกับคุณอาจจะมีความคิดวกคิดวนอะไรบางอย่างแต่รู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจได้ในการเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะแล้วคุณจะเปิดรับ โอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่ามี passion แล้วก็เป็นการ support ใจ support ความรู้สึกที่ดีสำหรับตัวเรา นะคะ ซึ่งมนว่าคุณน่าจะได้มี moment ที่แบบไปออกเดทหรือว่าได้ทำความรู้จักกับใครบางคนด้วยนะคะ ไปดูซิว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ Two of Cups นะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน The Sun นะคะ มีไพ่ขึ้น 5 ดาบนะคะ 10 เหรียญ แล้วก็มี Queen of Coin นะคะ ราชินีถือเหรียญ เหมือนว่าพลังงานตรงนี้มันคือการเติมเต็มทางความรู้สึกเนาะ โอกาสในการเริ่มต้นนะคะ ทิศทางพลังงานในความสัมพันธ์ แล้วก็มันมีเรื่องของ โอกาสทางความรัก การอยากจะ support ใจ support ความรู้สึก การได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า มีพลังงานบวก มีพลังงานความสดใส มีความแบบ ให้พลังงานดีๆ ส่งตรงมาถึงเรานะคะ มันว่าภาพรวมค่อนข้าง เป็นไปในทิศทางที่ไปในมุมมองบวก positive energy นะคะ แต่มันค่อนข้างจะเป็นการเติมและเต็มในแง่มุมของความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะ มนว่าพลังงานการที่จะ support ใจกันต่อจากนี้ หรือว่าเป็นพลังงานในแง่มุมของโอกาสทางความรักที่มันแบบ โอเค ถูกใจ ตรงใจ ใช่เลยนะคะ มันน่าจะได้มีแนวทางให้คุณได้แบบ รู้สึกได้ใน step ในช่วงเวลา ต่อจากนี้เนาะ แล้วก็มนคิดว่ามันมีโอกาส ในการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ กับเรื่องราวบางอย่างจริงๆ เตรียมตัวรับมือละกัน เพราะมนคิดว่าโปรเจกต์ใหม่ๆในชีวิตคุณ การประสบความสำเร็จ พลังงานดีๆกำลังที่จะเริ่มต้นแล้วนะคะ ขอดูหน่อยว่าถ้าแนวทางใน step ต่อจากนี้นะคะ มันจะมีทิศทางอย่างไร ได้อีกเนาะ เป็นในแนวทางไหน จะมีอะไรที่ตอบโจทย์หรือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับตัวคุณบ้างนะคะ Wheel of Fortune นะคะ มีพลังงาน Hierophant นะคะ 10 ดาบ 2 เหรียญ นะคะ แล้วก็ มี 2 ไม้เท้าขึ้นมา เป็นไปในรูปแบบของ passion นะคะ การ balance ความรู้สึกนะคะ balance ความสัมพันธ์ การเติมเต็มแหละเป็นพลังงานที่มันมีการ rebirth บางอย่าง มีการปล่อยวางกับบางสถานการณ์นะคะมนว่ามันเหมือนเป็น จังหวะเป็นช่วงเวลาของชีวิตเนาะที่เรารู้สึกว่า มันกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มนคิดว่า ช่วงเวลาต่อจากนี้คือการได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้มันก่อเกิดขึ้นเนาะ การ balance ทางความรู้สึกก็ดีหรือว่าการใส่ passion การใส่ความพยายามเข้าไปนะคะ มันว่ามันจะเป็นอะไรที่เป็นจังหวะเป็นโอกาสของการที่คุณจะได้ ปล่อยวางแล้วก็มีแง่มุมที่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆค่ะ มันจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราปลดล็อกและเรามีความเป็นอิสระในตัวเองมากยิ่งขึ้น เป็นแนวทางที่เราจะ balance กับสิ่งต่างๆ ได้ดีมากขึ้นจังหวะโอกาส จริงๆนะคะ แนวโน้มต่อจากนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูกันหน่อยว่านะคะคำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ไพ่สอดขึ้นมานะคะ Make the Change Phoenix นะจ๊ะ Morning นะคะ มีไพ่ Wings ขึ้นมาด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการการแบบ ตัวช่วยอะไรใดๆ คือมันรู้สึกว่าคุณมีช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขอะหลังจากนี้ อยากให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ กล้าที่จะตัดสินใจและ เปลี่ยนแปลงพลังงาน นับต่อจากนี้เลยค่ะ มาดูลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะมีลัคนาแล้วก็ราศีอะไรบ้างเอ่ย ชาวกันนะคะ กรกฎ มังกร สิงห์เนาะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ